วันนี้อ้อมก็มาที่วัดเจริญสุขารามนะคะวัดบางไผ่เตี้ยที่จังหวัดสมุทรสาครเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
เพราะว่าพระสังทองเทวาจินดานวีนั้นก็ เป็นที่
วันนี้ก็
นึกถึงอุทาหรณ์ว่า
ได้มาร่วมกิจกรรมกับที่วัดนะคะเป็นงานประจำปีค่ะซึ่งผู้คนวันนี้มาเยอะมากนะคะ
คนเราเมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้ว
แล้วก็ได้มา
เอ่อคุณงามความดีก็
ทำ
ส่งผลให้เกิดเป็นเทพธิดาฟ้าดิน
หลายอย่างมากเลยนะคะมาถึงครั้งแรกก็ไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ
และการเกิดเป็นเทพธิดาฟ้าดินนั้น
มาลอดโบสถ์นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต
นี่ครับ
ต่อจากนั้นก็ไปด้านหลังค่ะก็ไปไหว้พระราหูนะคะซึ่งพระราหูเนี่ยเป็นมิตรกับพระจันทร์
ก็ได้สั่งสมบุญกุศลเอาไว้มาก นะก็ จะได้มา เป็นลูกเหมือนให้ท่านได้พระหูออกมาก็มี
พระอาทิตย์ราหูค่ะซึ่งพระราหูนะคะ เป็นมิตรกับพระจันทร์แล้วก็พระอาทิตย์ค่ะหลังจากนั้นก็ได้ไปลอยกระทงด้วย
ความ มีความดีเหมือนกัน
ใน
ค่ะ
เพราะได้มี
ช่วง
แต่จริงๆแล้ว
โอกาส
เวลาระยะขณะนี้
วันนี้ไม่ใช่วันลอยกระทงนะคะ ที่ไปไหว้ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลกับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สิบห้า
ชีวิตเช่นเดียวกันนะคะ
นาฬิกากว่าๆ
นะครับ
มา
ก็
แล้วนะ
พระแม่โพสพค่ะแล้วซึ่งวัน
เลยลดความชั่ว
ส่วนด้านใน
นี้ก็ได้
ความชั่วร้าย
กุฏิ
พระแม่
ลง
หลวงพ่อสาย
โพสพมาด้วยค่ะ ข้างหลังก็เป็น
วาจาสิทธิ์
ความโกรธความชั่วร้ายลง
สาริกาจินดามณีค่ะ
ที่
ก็ด้วย
อ๋อใช่วันนี้นะคะได้ไปไหว้พระสังทอง
ศิษยานุศิษย์รู้จักกันเป็นอย่างดีก็
พระสัมมาสัมพุทธ
ด้วยค่ะซึ่งตอนนี้อ้อม
กำลังประกอบ
เจ้า
ก็เล่นละครเรื่องสังทองอยู่พอดีเลยนะคะก็
พิธีประสิทธิครอบครูกันอยู่
ดีมากๆเลย
จึงเป็น
ส่วนเมื่อ
นะคะวันนี้
เทวดา
สักครู่นี้
ซึ่งวันนี้เป็นงานประจำปีของที่นี่เพิ่งไป
เราเห็น มี
ทำพิธีครอบครูมานะคะ เสร็จมาหมาดๆ
ห้าสิบ
พี่พี่ที่ขายลอตเตอรี่ก็หิวเหมือนกันกินได้นะ
เลยค่ะ ซึ่งเป็น วันนี้เป็นพิธีใหญ่ของที่นี่นะคะ เป็นงานประจำปีค่ะซึ่งมีผู้คนมาครอบครูเยอะแยะเลยค่ะ
เอาเถอะถ้าหิวก็ไปกินข้าว
เดินทางผ่านเรื่องงานของ
มาจากทั่วสารทิศ
สวัสดีค่ะฝนพัชรมัยสุประเสริฐค่ะ
รังสิต
วันนี้นะคะฝนก็ได้มาที่
เจ้าของฉายาสาวดอกหญ้าเมืองสกลนคร
วัดเจริญสุขารามหรือว่าวัดบางไผ่เตี้ยนั่นเองค่ะซึ่งฝนก็มาหลายครั้งแล้วแหละค่ะ
คืนนี้นะครับพบที่บัลลังก์
แต่ว่าที่วัดนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่ฝนยังไม่ได้ทำค่ะ
และก็ยังมีภาพยนตร์ อีกหนึ่งตอนท่านจะชมเต่าทองภาพยนตร์เมื่อคืนนี้
อย่างวันนี้นะคะพอฝนมาถึงฝนก็ได้มาลอดโบสถ์ค่ะ ซึ่งเป็นการลอดโบสถ์ที่วัดอื่นเนี่ยจะไม่มีนะคะ
นำภาพยนตร์ดีๆก๊อปปี้ใหม่ๆนำมาฉายให้ท่านจะชมมีความสนุกสนานมีความยาวสามชั่วโมง
ก็พอลอดโบสถ์เสร็จแล้วก็ได้ไป ไหว้พระราหูค่ะ ซึ่งอ่าก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ไม่เคยทำนะคะแล้วต่อจากนั้นฝนก็ได้ไปทำบุญตักบาตรค่ะ
และก็อย่าลืมไป ปิดทองกันทุกคน ทำบุญทำกุศลกันทุกคน
แล้วก็ตักบาตรแบบแบบโบราณด้วยค่ะ
เดินทางมาถึง
ก็คือจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองค่ะ
ครับ ทำไว้มากบุญกุศลก็หมดช้า
ซึ่งฝนก็มาวัดนี้หลายครั้งแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ากิจกรรมในวัดนี้นะคะ ก็ยังมีมากมายเช่นเคยค่ะ
ทำไว้น้อยเราก็ต้องคอยมาต่อเติมบุญกุศลกันอยู่
อย่าง อ่ากิจกรรมแรกที่ฝนมาทำก็คือการลอดโบสถ์ค่ะ
นะ